ยังคุ้นๆภาพนี้ไหม คุณบรรจงผมจำชื่อได้ละ ยังคุ้นๆภาพนี้ไหม ประเทศไทยเรามีต้นทุนอะไรแพงที่สุด ในต้นทุนโลจิสติกต้นทุนโลจิสติกมีกี่อย่าง มี3อย่างประกอบด้วยขนส่งเก็บสินค้าบริหารบ้านเราเสียอะไรสูงสุดเสีย ขนส่งสูงที่สุดสาเหตุเพราะ ต้นทุนโลจิสติกเราเปรียบเทียบกับคำว่า GDP GDP คือรายได้โดยรวมของคนในประเทศหารต่อหัว นะซึ่งบ้านเราถือว่าเป็น ประเทศที่มีแต่ละคนประชาชนมีรายได้ระดับปานกลางเนาะไม่ถึงกับรวยนะครับแล้วก็ GDP ของบ้านเราโดยส่วนใหญ่มาจาก2อย่างรายได้ของคนทั้งประเทศมาจาก2อย่างหนึ่งคือการผลิตและส่งออกผลิตสินค้าภายในประเทศและส่งออกเช่นเอาข้าวส่งออกเอาอ้อยส่งออกเอาน้ำตาลส่งออกแบบนี้นะครับ อย่างที่2คือท่องเที่ยว2อันที่ GDP เราได้เยอะๆดังนั้นแน่นอนทั้ง2อันใช้ขนส่งเยอะจริงไหมต้องขนไปขนมาใช่ไหมครับลองนึกภาพเวลาผลิตสินค้าจากนาต้องขนไปนู่นนี่ใช่ไหมครับตัดอ้อยมาจากไร่ต้องขนไปนู่นนี่เพื่อแปรรูปดังนั้นเสียต้นทุนขนส่งเยอะ ถัดมาอย่างที่2ครับคือต้นทุนการเก็บสินค้าคงคลัง ก็อีกครับ 80% ของการผลิตในบ้านเราเป็นการผลิตสินค้าเกษตร ซึ่งมีโอกาสที่สินค้านั้นจะเน่าเสียได้ง่าย ดังนั้นผลพวงของมันก็คือทำให้เกิดของเสียเวลาเราเก็บค่อนข้างมาก ดูจากภาพข่าวย้อนไป 5 ปี 6 ปีที่แล้วที่ข้าวบ้านเรามีเต็มเป็นโกดังใช่ไหม พยายามจะขายแบบ G2G ก็ขายไม่ออกขายให้จีนจีนเขาก็ไม่ได้โง่ใช่ไหมฮะถ้าข้าวความชื้นสูงเขาก็ไม่ซื้อ ลักษณะนั้นนะก็ตอนนี้ก็ต้นทุนสูงอีก ต้นทุนที่ต่ำที่สุดของบ้านเราคือต้นทุนบริหารงานต้นทุนการบริหารงานของบ้านเรามีต้นทุนที่ต่ำเราก็มักจะมุ่งเน้นไปในการที่เราจะไปบอกกันว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าแรงงานที่ถูกนะครับโอเคนะใครที่ยังเปิดหนังสือยังหาไม่เจอนะหน้า233เป็นต้นไปนะ233เป็นต้นไปดังนั้นเรื่องที่เล่า นำไปสู่ต้นทุนนะครับที่ โลจิสติกส์และการกระจายสินค้าต้องคำนึงถึงในการบริหารงานทั้งหมด จริงๆ 3 อย่างเมื่อสักครู่นะแตกเป็นในหนังสือเล่มนี้เป็น 4 อย่างนะครับ ก็คือเอาอันที่2เนี่ยแตกออกเป็น 2 ส่วน อันบนก็เป็นการขนส่งเหมือนเดิม แต่อันที่ 2 อันที่ 3 จะเป็นต้นทุนของคลังสินค้าและสินค้าคงคลัง ซึ่งถือเป็นต้นทุนที่สูงใช่ไหมครับ แล้วก็ต้นทุนการบริหารงาน เข้าช่วงที่จะโฟกัสแล้วนะ อันนี้อารัมภบทของต้นทุนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเคยพูดแล้วในบทที่ 8 บทแรกนะก็ทวนให้ฟังอีกที เข้าสู่ส่วนที่โฟกัสนะต้นทุนตัวที่เราสนใจศึกษาในบทนี้ต้นทุนเดียวที่เกี่ยวข้องกับงานด้านการกระจายสินค้า คือต้นทุนขนส่ง transportation cost ซึ่งในหนังสือมีอยู่นะ แต่เราต้องจดรายละเอียดของต้นทุนพร้อมทั้งตัวอย่างพวกนี้เพิ่มเข้าไปอีกสักหน่อยด้วย เพื่อเราจะได้เก็บไว้อธิบายได้โอเคไหมครับทันอยู่นะ เริ่มกลับมาโฟกัส เริ่มกลับมาตั้งสติแล้วนะ ต้นทุนการขนส่งประกอบด้วย 5 อย่างนะครับ โดยต้นทุนทั้ง 5 อย่างเนี่ยผมไม่ได้พูดเองนะครับ ผมเอามาจากผอ.สถาบันขนส่งของจุฬาคนปัจจุบันนะครับ รองศาสตราจารย์ดร.จักริดดวงพัตรานะครับ ซึ่งเขียนหนังสือเกี่ยวกับโลจิสติกส์ไว้เยอะแยะมากมาย ท่านบอกว่าต้นทุนขนส่งมี 5 ประเภท ประกอบไปด้วยจดเป็นภาษาไทยไปเลยนะฮะ อันที่ 1 ครับเขาบอกว่า vehicle related vehicle related หมายถึงต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะ ต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะ ดังนั้นผมเน้นคำว่าเกี่ยวข้องดังนั้นมันคือต้นทุนตัวยานพาหนะไหม ค่ารถป่ะ ซื้อรถป่ะ ไม่ใช่นะครับ มันคือพวกค่าแรงงาน ค่าน้ำมัน ค่าแรงงาน ค่าคนขับนะฮะ คนขับเด็กติดรถอะไรเงี้ย ค่าแรงงาน แล้วก็ค่าน้ำมัน ดังนั้นชื่อมันต้องจำได้ ตัวอย่างมันที่อาจารย์ยกต้องจำได้นะครับโอเคไหมครับจำไม่ได้ก็จดไว้ก่อน เดี๋ยวมาอ่านอีกทีตอนสอบต้องจำได้ ถัดมาที่2คือต้นทุนคงที่สำหรับการขนส่ง ต้นทุนคงที่ Fixed Operation ต้นทุนคงที่สำหรับการขนส่ง พอบอกต้นทุนคงที่ครับ โอ้ฟังดูไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับยานพาหนะ แต่กลับกลายเป็นค่าที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะโดยตรงเลย ต้นทุนคงที่เกี่ยวกับยานพาหนะเนี่ยมีอยู่ 3 อย่าง ต้นทุนคงที่เกี่ยวกับการขนส่งเนี่ยมีอยู่ 3 อย่างนะครับ อย่างที่ 1 คือค่าตัวของยานพาหนะ ซื้อรถมาคันเท่าไหร่ ซื้อเรือมาลำเท่าไหร่ ซื้อเครื่องบินมาลำเท่าไหร่อันนี้ ต้นทุนของยานพาหนะ อย่างที่หนึ่งคือตัวยานพาหนะ อย่างที่สองครับเวลาเราจะมี fixed cost หรือต้นทุนคงที่เนี่ยเราจะต้องมีการสร้างลงทุนไปจ่ายเงินก้อนเดียวตุ้มใช่ไหมปีต่อไปตัดค่าเสื่อมนะครับไอ้คำว่าต้นทุนคงที่เนี่ย ดังนั้นอย่างที่สองคือพวกสถานี ของการขนส่งครับเช่นถ้ารถก็ท่ารถเรือก็ท่าเรือสนามบินไม่เรียกท่าเครื่องบินนะเรียกสนามบินนะฮะ พวกนี้คือสถานี อย่างที่สาม อันนี้ตอนนี้เรากำลังพูดถึงต้นทุนตัวที่สองนี้อยู่นะ อันที่หนึ่งยานพาหนะอันที่สองสถานี อันที่สามมีการขนส่งอยู่สองประเภทครับจริงๆมีสามประเภทแต่พูดแค่สองประเภท มีการขนส่งสองประเภทครับที่ ต้องมีการสร้างคำว่าโครงสร้างพื้นฐานโครงสร้างพื้นฐานหมายถึงเวลาเราจะเอายานพาหนะเนี่ยวิ่งไปจะต้องมีเส้นทางรองรับเครื่องบินต้องมีเส้นทางรองรับไหมฮะ เราสร้างถนนบนอากาศไหม ไม่แม่น้ำเป็นทะเลโล่งๆเราก็วิ่งไปได้ใช่ป่ะไม่ต้องสร้างถนนในทะเลใช่ป่ะใช่ครับดังนั้นจึงมีแค่ทางถนนต้องสร้างถนนใช่ไหมครับทางรางต้องสร้างรางแบบนี้ครับเรียกโครงสร้างพื้นฐานของการขนส่งย้ำอีกทีนะ ดังนั้นต้นทุนตัวที่2ครับต้นทุนคงที่เกี่ยวกับการขนส่งมีอยู่3ประเภท1ตัวยานพาหนะ2สถานีและ3โครงสร้างพื้นฐานถนนราง ถัดมาที่3ครับเรียก trip relate คำว่า trip relate หมายถึงไอ้ต้นทุนที่มันเกี่ยวข้องกับเส้นทางที่เราขนต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางที่เราขนมีอยู่3เรื่องเช่นกันมีอยู่3ตัวอย่างเช่นกัน3เรื่องของต้นทุนตัวนี้1เวลาเราจะไปไหนมาไหนครับเราเดี๋ยวนี้เราไปง่ายเรากด Google Map รู้เลยไหมเหมือนที่เวลาทำรายงานมาส่งอาจารย์ พอกด Google Map ปุ๊บสิ่งที่มันบอกเราอย่างแรกคือสมมติเราจะเคลื่อนที่จากม.รังสิตไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมันจะบอกเราอย่างแรกเลยคือกี่กิโลเมตรและใช้เวลาไปกี่นาทีดังนั้นอย่างที่หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ trip relate คือ ระยะทางอย่างที่สองครับอย่างที่สองเหมือนกันเรากด Google Map ไปไกลหน่อยแล้วกันเดินทางจากม.รังสิตไปพารากอนมันมีฟิลเตอร์ให้กดเราก็กดฟิลเตอร์หลีกเลี่ยงการขึ้นเส้นทางที่ต้องจ่ายเงิน ไม่ขึ้นอะไรที่มันเป็น tollway เขาก็จะเลือกเส้นทางใหม่เราเป็น alternative route ใช่ป่ะ แบบนี้แสดงว่าในการเคลื่อนที่ไปหนึ่งที่มีจำนวนเส้นทางที่ไปได้หลายเส้นทางดังนั้นตัวอย่างที่สองครับ นะต้นทุนตัวนี้อันที่สองคือจำนวนเส้นทาง1ระยะทาง2จำนวนเส้นทาง3ยกตัวอย่างมาที่ Google Map อย่างเดียวเลยเวลาเรากดที่หนึ่งม.รังสิตไปพารากอน ปรากฏว่าเส้นทางที่เลือกครับมีฟ้าบ้างแดงบ้างฟ้าบ้างแดงบ้างเหลืองบ้าง มันคืออะไรฮะ มันคือรถติดใช่ป่ะมันคือการจราจรหนาแน่นใช่ป่ะ แสดงว่าตัวเส้นทางที่ไปมันมีการระบุบอกเราด้วยว่าเอ้ย ไปยากไปง่าย ใช่ป่ะดังนั้นความยากง่ายของเส้นทางถือเป็นต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางด้วยอีกอย่างหนึ่ง นั้นตัวอย่างมีอยู่3อันนะครับ 1. ระยะทาง 2. จำนวนเส้นทางและ 3. ความยากง่ายของเส้นทางนั้นถัดมาที่4ครับต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับปริมาณ ปริมาณในที่นี้หมายถึงปริมาณที่บรรทุกอยู่ที่หลัง ระวางยานพาหนะนั้นถ้ารถกระบะก็บนหลังกระบะรถบรรทุกก็บนรถบรรทุกตู้หัวลากเทรลเลอร์ก็บนในตู้คอนเทนเนอร์สินค้าที่บรรทุกปริมาณที่บรรทุกอยู่บนหลังระวางของยานพาหนะนั้นดังนั้นสำหรับการคำนวณต้นทุนตัวนี้สำหรับการคิดถึงไม่ได้คำนวณสำหรับการคิดถึงต้นทุนตัวนี้ในมุมของโลจิสติกเราคิดถึง2คำคำที่1คือ FCL Full Container Load คำที่2คือ LCL Less than Container Load บรรทุกเต็มคันหรือบรรทุกไม่เต็มคันบรรทุกเต็มคันหรือบรรทุกไม่เต็มคันทั้งสองอันก่อให้เกิดต้นทุนที่แตกต่างกันบรรทุกเต็มคันเสียต้นทุนเป็นไงกว่า ต้องใช้คำว่าเสียต้นทุนเฉลี่ยต่อ1ตัวสินค้าต่ำกว่าใช่ไหม ต้องใช้คำแบบนี้ทีนี้ ได้แล้วนะดังนั้นคำนี้ครับต้นทุนที่เกี่ยวข้องมีอยู่2คำก็คือ FCL กับ LCL นะทีนี้ครับเราให้ฟังต่อไปนิดหนึ่งสมมติผมเป็น freight forwarder อาชีพผมคือขายพื้นที่ตู้คุณเป็นผู้ผลิตครับจะขนสินค้า คุณมาซื้อตู้คอนเทนเนอร์ผมคุณไม่ได้ตู้ไปนะคุณได้พื้นที่ตู้คอนเทนเนอร์ผมดีไหมการซื้อตู้คอนเทนเนอร์คุณบอกว่าซื้อแบบ FCL คุณบอกว่าเอ้ยอาจารย์พัฒน์ไม่พัฒน์ขอซื้อตู้แกเนี่ยเช่าตู้แกจากที่นี่ไปยังที่นี่เนี่ยเช่าแบบ full container load เลยนะ คำถามคือ freight สนใจไหมว่าคุณขอเช่าแบบ full container load คุณจะบรรทุกของกี่ชิ้นสนใจไหม คำตอบคือ freight ไม่สนใจทั้งตู้ฉันคิดตังค์1,000แกจะขนชิ้นเดียวหรือแกจะขนเต็มตู้เรื่องของแกแบบนี้นั่นคือในมุมมองของ freight แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณซื้อแบบ LCL คุณเป็นผู้ผลิตใช่ป่ะผมเป็น freight forwarder คุณบอกขอซื้อครึ่งตู้ผมจะทำไงกับอีกครึ่งตู้ครับผมจะไปหาลูกค้ามา consolidate ตัวหน่วยให้เต็มตู้อยู่ดีตัวผมเองผมเป็น freight ใช่ไหมคุณซื้อครึ่งตู้ผมไม่ยอมปล่อยให้อีกครึ่งตู้ว่างหรอกใครที่จะไปเส้นทางนี้มาเป็นลูกค้าผมผมขายคุณไป500ผมก็ไปขายอีกคนหนึ่ง500ผมก็ได้1,000เท่าเดิมดังนั้นมุมมองของ FCL กับ LCL ของ freight กับผู้ผลิตคนละมุมมองกันนะคนละมุมมองกันนะต้องทราบด้วยเพราะอีกหน่อย เราใช้ในงานเราก็เอ้ยทำไม SCL คนละความหมายกับที่เรียนมาโดยตลอดเลย ถัดมาอันที่ 5 เขาเรียก overhead cost overhead cost คือต้นทุนอื่นๆครับ ภาษาจีนมั้งเขาจะใช้คำว่าต้นทุนโสหุ้ยสระโอสอเสือ หอหีบสระอุไม้โทยอยักษ์โสหุ้ย มันแปลว่าต้นทุนอื่นๆ ต้นทุนอื่นๆ คือต้นทุนที่ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่พูดไปตอนต้นครับ เช่น ค่าเช่า ค่าซ่อมบำรุง ยานพาหนะ ถือเป็น overhead cost ค่าเช่า ค่าบำรุง โอเคไหมครับ ทั้ง 5 ตัว ทั้งชื่อ ทั้งตัวอย่าง มีครบแล้วนะ ทันอยู่นะ คุณต้องเอาทั้งชื่อ ทั้งตัวอย่าง อธิบายเคสที่กำลังจะเล่าต่อไปให้ได้นะครับ ต่อนะ รูปบนกระดานนี้มีใครยังไม่รู้จักทฤษฎีนี้บ้าง Milk Run แปลเป็นภาษาไทยว่า เก่งมากนมวิ่งถูกต้อง อย่าไปแปลอะไรให้มันยาก ไม่มีใครเขาแปล Milk Run <laughs> นะนมวิ่งเนี่ยนะน่ารักเกินไปหน่อย เขาก็จะพูดทับศัพท์มอม้าสระอิลอลิงคอควายกะลันอะไร Milk Run เวลาเขียนหนังสือก็จะเขียนทับศัพท์แบบนี้ไปอ่ะ ไม่มีใครแปลไม่มีใครแปลอ่ะ Milk Run ครับ ที่มันตั้งชื่อว่าไอ้นมวิ่งเนี่ยสาเหตุเพราะมันมีไอเดียเดิมมาจากการส่งนมใช่ไหมตามบ้านส่งตามบ้านไปบ้านที่หนึ่งก็วางนม ไปบ้านที่สองก็วางนม ไปบ้านที่สามก็วางนม พอวางนมหมดทุกบ้านก็จักรยานนั้นก็วิ่งกลับมาที่ station วิ่งกลับมาที่สถานีเสร็จ แต่ Milk Run ที่เราเรียนในโลจิสติกครับ มีอยู่สองประเภท ถ้า Milk Run ที่ Tesco Lotus ใช้ Tesco Lotus เรารู้จักแล้วนะห้างค้าปลีกขนาดใหญ่อะเวลาที่เขาส่งรถที่เป็น Service Provider เขาออกจาก DC ครับเขาทำลักษณะเดียวกันกับนมแต่แค่คือส่งที่สาขาที่ 1 ไปส่งที่สาขาที่ 2 ไปส่งที่สาขาที่ 3 ดังนั้นเป็น Milk Run ลักษณะส่งไปตามบ้านคล้ายๆนม แต่ Milk Run อีกประเภทหนึ่งเป็น Milk Run ที่ใช้สำหรับผู้ผลิตสินค้า Milk Run ที่กำลังจะเล่าเนี่ยเป็น Milk Run ที่ใช้สำหรับผู้ผลิตสินค้า นั่นก็คือตัวอย่างที่ยกคือโตโยต้ารูปนี้สามารถ search ได้เยอะแยะทั่วไปในเน็ตแค่กดโตโยต้า Milk Run ก็ขึ้นรูปนี้แหละ Milk Run แบบที่อาจารย์กำลังจะเล่าคือเป็น Milk Run ลักษณะไปรับ supply มาจากซัพพลายเออร์ทีละเจ้าทีละเจ้าแทนที่เราจะส่งตามเจ้าต่างๆใช่ไหมเราไปรับมาแทนรับมาทีละเจ้าทีละเจ้าทีละเจ้า รูปคือแบบนี้ครับ รูปแรกที่ต้องพิจารณาคือรูปนี้ ผู้เล่นในเรื่องราวเรื่องนี้ประกอบไปด้วย1โตโยต้าซึ่งเป็นค่ายผลิตรถยนต์ขนาดใหญ่ใช่ไหมซัพพลายเออร์ของโตโยต้า ซึ่งจริงๆไม่ได้มีแค่นี้นี่เป็นรูปอย่างง่าย ประกอบด้วยซัพพลายเออร์ A ซัพพลายเออร์ B และซัพพลายเออร์ C ซึ่งผลิตสินค้าคนละอย่างให้กับโตโยต้าตามปกติลองนึกดูครับ ผมเป็นโตโยต้าคุณเป็นซัพพลายเออร์ผมซื้อสินค้าคุณใครมีหน้าที่ส่งครับ คุณมีหน้าที่ส่งให้ผมใช่ไหมครับเพราะผมซื้อคุณแล้วคุณก็บริการผมหน่อย ดังนั้นทุกคนก็จำเป็นจะต้องส่งให้กับโตโยต้าแต่ในความเป็นจริงแล้วใน1วันครับโตโยต้ามีซัพพลายเออร์ที่ต้องส่งของให้ประมาณ300กว่าเจ้า ลองนึกภาพตามนะโรงงานโตโยต้าจะมีลานรถบรรทุกรับสินค้าอยู่1ลานครับซึ่งต้องรับซัพพลายเออร์วันละ300เจ้าขับรถบรรทุกขับรถกระบะขับรถคอนเทนเนอร์เข้ามาส่งของให้กับโตโยต้าคุณว่าเกิดอะไรขึ้นกับโรงงานโตโยต้าใช่ครับเกิดความโกลาหลแน่ๆบนลานรับสินค้าโตโยต้าจึงดีไซน์วิธีการนี้ขึ้นมา ซึ่งเขาก็เคลมว่าเขาเป็นคนคิดนะวิธีนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่า นะครับเขาบอกว่า ไม่เอาละไม่ให้พวกนี้ส่งให้แต่เดี๋ยวเขาไปจ้างใครสักคน ไปรับสินค้ามาแทนใครสักคนคนนั้นก็จะเกิดผู้เล่นคนที่3ครับเรียกว่า Logistic Company บริษัทขนส่งนี่แหละ บริษัทขนส่งครับไปรับสินค้ามาหน่อย รับสินค้าจากเจ้า A เสร็จไปรับเจ้า B ต่อไปรับเจ้า C ต่อเสร็จแล้วค่อยกลับมาที่โรงงานนะนั่นคือข้อตกลงลักษณะแบบนี้เรียกว่าโตโยต้ากำลังทำอะไรครับกำลัง outsource งานใช่ไหมกำลังใช้วิธีการจ้างชาวบ้านทำสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำใช่ไหมจ้างไอ้บริษัทนี้ไปทำข้อดีที่เราเคยเรียนรู้มาจากการ outsource คืออะไรครับโตโยต้าไม่ต้องเครียดค่าแรง save cost save เวลาได้คนที่ชำนาญทำงานแทนไปเก็บของมาให้หมด ถ้ามาส่งช้าโตโยต้ายิ่งสบายใจใหญ่เพราะ ปรับ Service Provider อย่างเดียว <laughs> ไม่ต้องซีเรียสลักษณะแบบนี้แต่จริงๆก็ต้องซีเรียสนะเพราะมาช้าแป๊บเดียวเดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าต่อไปดังนั้นผู้เล่นในเรื่องนี้จึงมี3คนครับ process ของมันอาจจะเล่าแบบ คร่าวๆง่ายๆให้ฟัง ตัวเลขสมมุติโตโยต้าทำการตกลงกับ Service Provider ครับให้ไปเก็บสินค้ากับเจ้า A เจ้า B เจ้า C อาจจะเป็นการนับเวลาครับให้ไปถึงเจ้า A 9 โมงโหลดของ 15 นาที 9 โมง 15 ออกมาถึงเจ้า B 10 โมงโหลดของ 15 นาทีออกจากโรงงาน B 10 โมง 15 นาทีมาถึงเจ้า C 11 โมงโหลดของ 15 นาที 11 โมง 15 นาทีกลับมาที่โรงงานโตโยต้าเที่ยงเป็น process สมมุติคุณว่า process ที่อาจารย์เล่ายากตรงไหนที่จริงดูแล้วไม่เห็นยากเลยยากแค่ทำให้มันตรงต่อเวลาไอ้ที่คุณเรียน MRP อะไรไปแก ยากแค่โลจิสติกยากแค่ just in time ยากแค่นั้นนะเพราะถ้ามันไม่ตรงต่อเวลาเกิดอะไรขึ้นครับ สมมุตินัดเจ้านี้ไว้9โมงโหลดของ 15 นาที เกิดคนโหลดของที่ช่วยยกของที่ซัพพลายเออร์ A เกิดปวดท้องท้องเสียวิ่งเข้าห้องน้ำไป 5 นาที ออกจากเจ้า A ช้าไป 5 นาที ถึงเจ้า B 10โมง20 late ไปอีกสัก 5 นาทีด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้ late ไปที่เจ้า C อีกสัก 5 นาทีด้วยเหตุอะไรไม่รู้ รวม 3 เจ้า late ไปแค่เจ้าละ 5 นาทีครับ รวม late กี่นาทีฮะ 15 นาที 5 5 5 15 นาที เสร็จแล้วก็ 5 5 5 เหมือนหัวเราะนะ เสร็จแล้วก็กลับมาที่โรงงานโตโยต้าช้าไป 15 นาที สมมุติถึงโรงงานโตโยต้าเที่ยง 15 คุณว่าเกิดอะไรขึ้น โตโยต้ามีเวลาที่จะผลิตรถคันแรกวิ่งออกมา แล้วคันที่สองวิ่งตามออกมา คันแรกกับคันที่สองวิ่งตามมาเรียกเวลาในการผลิตรถ 1 คันหรือ takt time มีเวลา 47 วินาที 47 วินาทีโตโยต้าผลิตรถได้ 1 คัน หมายถึงคันแรกวิ่งออกมาแล้วคันที่ 2 วิ่งตามมาในอีก 47 วินาทีนะ ไม่ได้หมายความว่าคันแรกใช้เวลา 47 วินาทีในการผลิตนะ ดังนั้นการ delay ไป 15 นาทีเกิดอะไรขึ้นครับ คูณเข้าไปเลยครับ 47 วินาทีหาร 15 นาที จะได้ประมาณสัก 20 กว่าคัน ตีเป็นตัวเลขกลมๆ 20 คันแล้วคูณ 800,000 เข้าไปครับ ตีเป็นถูกๆคันถูกคันละ 800,000 พอ นั่นคือเวลาที่เสียหายของโตโยต้าใน 15 นาที ถ้า delay สักชั่วโมงหนึ่ง เป็นไง just in time เริ่มสำคัญขึ้นมาบ้างไหม นั่นคือ cost ที่พวกเราต้องการบริหารไง ใช่ไหมครับ นี่คือ Milk Run ที่ Toyota Design process ไม่ยากเนาะ แค่นี้เองง่ายๆ แต่ตอนทำก็ต้องเน้น